ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องที่ให้สาระข้อมูลเกี่ยวกับนาฬิกาและแว่นตานะครับ ช่วงนี้ผมก็จะลง ข้อมูลเกี่ยวกับนาฬิกาเยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยว บางวันก็จะมาลงแว่นนะครับ ก็วันนี้เนี่ย จะมาสอนวิธีการ ตัดสาย นะครับ หรือตัดข้อนาฬิกา นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ แบบที่สองก็คือวิธีเลื่อน ข้อ นาฬิกานะครับ ในกรณีที่ตัดสายไม่ได้ ก็คือพวก CASIO ประเภทนี้นะครับ เราก็จะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน นะครับ อ่า อ๋อลืมบอกว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อ่าหนึ่งค้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเป็นยางนะครับ ท้ายเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ คือเวลาตอกสายไปเนี่ยจะได้ สายเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ข้อสองปากคีบนะครับ เพื่อหยิบตัวสลักนะครับ ข้อที่สาม ก็ ตัวจิ้มสายนะครับ มันจะเล็กๆแทงเข้าไปในรูสายได้พอดีนะครับ นี่ ข้อที่สี่ตัว ล็อก สายนาฬิกานะครับผม เอ๊ะเริ่มตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะตัวนี้เก็บไปก่อน อ่ะวิธีนะครับ ก็คืออ่ะ ดูสายก่อนนะครับ สายเนี่ยตัวไหนที่เราใช้แบบตอกหรือแบบเลื่อนเนี่ยก็คือดูข้างในสาย เห็นไหมครับ ข้างในสายเนี่ยมันจะมีลูกศร ชี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยมันก็จะมีลูกศรชี้ นะครับ ตอกตาม แนวลูกศรนะครับ ทิ่มลง ให้ลูกศรเนี่ยชี้ ลงพื้นนะครับ ตอกด้านนี้ก็คือให้ลูกศรเนี่ยชี้ลงพื้นแล้วเราก็เสียบหลักเข้าไป ตรงนี้ อ่ามันก็จะ จิ้มลงพื้นแหละ วิธีก็คือ เอ่อเดี๋ยวให้สังเกตก่อนนะครับว่า สังเกตรูในนี้นะครับรูนี้จะเป็นแกนสลักนี้จะเป็นตันนะครับ อันนี้แปลว่า เราก็แทงไปอย่างนี้เลยแล้วก็ตอกลงไปนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น หนีบหนีบ มาลักษณะคือเหมือนแบบสลักของมันเนี่ยมันจะเป็นเหมือน คล้ายๆปากคีบอย่างเงี้ยครับ เวลาอ้าปุ๊บมันก็จะล็อก นะครับแค่นั้นเองก็คือถ้าเกิดเราเห็น รูตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น แนวแบบปากคีบอย่างนี้นะครับ อ้าๆได้เนี่ยคือ เราอย่าไปตอกตรงนั้นนะครับให้เอาไอ้ฝั่งไอ้ตรงที่เป็นปากคีบเนี่ยทิ่มลง ทิ่มลงพื้น นะครับแล้วเราจะตอกได้ ข้อที่สองนะครับ คือ พยายามตอกหรือตัดข้อสายนาฬิกาให้ทางหกนาฬิกานะครับ สั้นกว่าสิบสองนาฬิกา นะครับผมเพราะ เวลามันเวลาสายสั้นกว่าเนี่ยมันก็จะดึงนาฬิกาเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดฝั่งสิบสองนาฬิกาสั้นกว่าเนี่ยมันจะดึงไปฝั่งนู้นถ้าเกิดฝั่งนี้สั้นกว่ามันก็จะดึง นะครับดึงนาฬิกาให้มันอยู่ฝั่งนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดหนึ่งข้อนะครับให้ดูนะครับว่าทำกันยังไงง่ายมาก นะครับอ่ะที่หกนาฬิกานะครับตรงนี้นะครับ ลูกศรนะครับทิ่มลงพื้น ชึบ ข้อแรกเลยก็เอาเข็มจิ้มลงไป นะครับแล้วก็ตอก ค่อยๆตอกเบาๆ ค่อยๆตอกไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บนะ พอมันจังหวะมันแบบสลักมันถอดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหลุดออกมาปุ๊บหน่อยนึง สลักหลุดแล้ว นี่เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันคือสลักแบบปากคีบเห็นไหมครับ อ่าให้ดู นี่เห็นไหมฮะ คือเวลาตอกเนี่ยต้องตอกไอ้ตัวที่ มันไม่ใช่ปักคีบนะครับไอ้ตรงปักคีบเนี่ยเอาไว้ หมุนทิศทางให้มันอยู่ชี้ลงดินเข้าไว้ นะครับ เวลาตอกสายเสร็จอะไรเสร็จเวลาเราจะประกอบสายเข้าเนี่ย คือคุณจะต้องประกอบสวนทางกันกับที่ตอกนะครับก็คือเอาไอ้ตัวปักคีบตรงนี้เนี่ยที่มันอ้าเนี่ยชี้ขึ้นฟ้า นะครับ อ่านี้สมมุติว่าเราตอกเสร็จแล้วตัดข้อออกแล้วอ่าเดี๋ยวเอาอีกข้อนึงแล้วกัน นะครับ สมมุติตัด สองข้อเฮ้ยดึงอันนี้ออกก่อน เอ๊ะผมไม่ได้มีปักคีบมา เออผมลืมเอาที่คีบมาหนีบนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าตอกไปแล้วสมมุติว่าจะเอาอีกอีกข้อหนึ่งออกนะครับก็ ตอกตรงนี้เหมือนเดิม ตอกลงมาแล้วก็ดึงข้อนี้ออกนะครับเวลาประกอบกลับก็สวนทางกันนะครับ ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไปเสร็จ นะครับ ประกอบเข้าไปไอ้ตัวปาก ปากคีบที่เป็นคีบๆอย่างเงี้ยชี้ขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ตอกลง แค่นี้เอง พอตอกลงเสร็จลูบลูบดูนะครับว่า มันมีสะดุดหรือเปล่าถ้าเกิดมีสะดุดเนี่ยต้องตอกให้มันมิดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ โผล่ออกมา แค่นี้เอง เสร็จแล้ววิธีการตัดสาย ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น วิธี การเลื่อนข้อสายของนาฬิกา CASIO นะครับง่ายมาก นะครับวัดข้อมือก่อน อ่าแล้วลองใส่ดูนะครับ โอ้ยอันนี้มันพอดีอ่ะ ก็เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูแล้วกันเนาะอันนี้มันพอดี ก็ เอ่อตัวนี้เนี่ยสายตัวนี้เนี่ยมันจะ ไม่มีตัวตอกไม่มีรูให้ตอกเห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่มีรูให้ตอกก็คือใช้วิธีงัดเอาจากตรงนี้ นะครับ CASIO หลายๆตัวเนี่ยจะเป็นสายแบบนี้นะครับตัวนี้รุ่นอะไรเนี่ย เอ หนึ่งห้าเก้า ดับเบิลยู จี อี เอ นะครับพวกนาฬิกาเรือนสีทองนะครับที่ เป็นนาฬิกายอดฮิตของ CASIO เนี่ย นะครับเรือนทองเรือนเงินเครื่องคิดเลขจะใช้สายประมาณนี้ทั้งนั้นนะครับสังเกตที่หัวนี้จะหัวจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะมีลูกศรเห็นไหมครับ ลูกศรตรงนี้ดูชัดๆลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ จะมีรูตรงนี้ก็คือเอาตัวเหล็กเนี่ยจิ้มลงไปเอาตะปูดีกว่า มันจะได้แข็งแรงหน่อย นะครับแหลมๆเนี่ยจิ้มลงไปแล้วก็งัดขึ้น มันเด้งออกแค่นี้ตรงนี้เราก็รูดได้ อยากให้มัน แคบๆนะครับข้อมือเล็กๆก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน อยากถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่นะครับอยากให้มันหลวมๆนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นะครับอันนี้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วกันสมมุติตรงนี้เสร็จปุ๊บเลื่อนไปตรงไหนเสร็จปุ๊บเราจะล็อกก็ บิดกลับมาแล้วก็กดลงไปแต่ว่าต้องใช้ แรงนิดนึงนะครับ กดไม่ได้ แล้วก็ให้มันตรงล็อกด้วยนะครับ ปุ๊บนี่ พอมันกดลงไปเสร็จปุ๊บเราก็เสร็จเรียบร้อยใส่ได้แล้ว นะครับไม่ยากเลยสำหรับการ ตัดสายนาฬิกา CASIO หรือว่า วิธีเลื่อน ข้อ สายนาฬิกา CASIO นะครับ วิธีเลื่อนข้อสายนาฬิกา CASIO เนี่ยก็คือจะมีแค่เฉพาะ CASIO อย่างเดียวนะครับที่ใช้วิธีเลื่อน ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แบบเรือนเงินก็คือวิธีตอก ตอกสายเนี่ยจะเกือบทุกยี่ห้อเลยจะต้องเป็นแบบตอกสายแบบนี้ต้องสังเกตดูลูกศรดีๆนะครับ อย่าลืมดูลูกศรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วสำหรับวิธีการ ตัดสายนาฬิกาและปรับสายข้อสายนาฬิกานาฬิกาคาสิโอนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ